O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านดงสะเหลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม โรงเรียนบ้านดงสะเหลา ภายใต้การบริหารงานโดยนางดวงแขสุขประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสะเหลา โรงเรียนบ้านดงสะเหลา ได้นำนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย ในการนำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านรูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามหลักบริหารงาน ห้า เอช Performance Model และจากการดำเนินการที่ผ่านมา ได้ส่งผลไปยังนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น ในการยกระดับคุณภาพการศึกษานี้เอง โรงเรียนบ้านดงสะเหลาได้น้อมนำนโยบายดังกล่าว มาปรับให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนบ้านดงสะเหลาประสบความสำเร็จทั้งด้านผู้เรียนมีสมรรถนะสูง ครูมีสมรรถนะสูง ผู้บริหารมีสมรรถนะสูง และโรงเรียนมีสมรรถนะสูง โดยในด้าน เอช พี สาม High Performance Leader ผู้บริหารมีสมรรถนะสูง มีรายละเอียดและผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การบริหารงาน บริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกำหนดให้ครูทุกคนวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลผลการทดสอบจาก Big Data จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ตามรูปแบบเชิงรุก Active Learning จากการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการ เหมาะสมกับวัย และธรรมชาติของแต่ละวิชา ให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูทุกคนได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการของ พี แอล ซี ร่วมคิด ร่วมวางแผน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ สรุปรายงานการแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเป็นระบบ ผลจากการขับเคลื่อน การใช้สื่อและเทคโนโลยีของครู ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทผู้สนับสนุนระบบ โอ เบค Content Center ระดับสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาการบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี และสนองนโยบายจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ด้วยความโปร่งใส โดยมีผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใส ไอ ที เอ ในระดับ เอ เอ ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านดงสะเหลา มีการบริหารจัดการ กำหนดนโยบายแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานที่ชัดเจน สนองนโยบายจุดเน้น ของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารเชิงบูรณาการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผ่านวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาสลาโมเดล ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านดงสะเหลาได้มีการพัฒนาสร้างความร่วมมือกับชุมชน และหน่วยงานอื่นอยู่เสมอ ทำให้ได้รับความช่วยเหลือและความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสะเหลา ได้มีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยมีผลการทดสอบภาษาอังกฤษตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ ผ่านเกณฑ์ระดับ เอ สอง อีกทั้งเข้ารับการอบรมโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ได้นำความรู้ที่ได้รับมาขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาในสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดงสะเหลา มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร และพัฒนาสถานศึกษาอยู่เสมอ เพื่อมุ่งสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน